สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 28 นะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 27 ที่ผ่านมานะคะแอดให้เข้าหรือหลุดเนาะก็ไปชมกันนะคะ นี่นะคะ โอ้ย นี่นะคะสำหรับวันที่ 27 นะคะ รอบแรก 799 นะคะ799 กับ 68 นะคะ มาตัวเน้นวิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ นี่นะคะแอดจอไม่เข้านะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ 806 นะคะ นี่ตัวเน้นตัวเด่นของเรามา 60 นะคะ แอดตัวเน้นเน้นให้นะคะ นี่นะคะพี่น้องแอดมีตัวกลับนะคะ ส่วน 42 นะคะ เข้าตัวเด่นนะคะสำหรับตัวเจาะไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า เจาะไม่เข้าเนาะตัวเด่นวิ่งรูดมานะคะ ส่วน 159 นะคะและ 54 นะคะ โอ้ยเสียดายมากๆนะคะ เด้งบนล่างเลยนะคะ ไม่เข้าเนาะ54 เด่นมาอีกนะคะ ให้ตัวเด่นถูกแต่ว่าแอดเจาะไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนรอบ VIP นะคะ 943 นะคะก็ 43 ตัวเน้นมาอีกนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าส่วน 30 ไม่มีเข้าแต่ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ สรุปเข้า2นอยนะคะ 06 ตัวที่เน้นให้นะคะ แล้วก็ 43 นะคะ รอบ VIP และรอบพิเศษบนนะคะ VIP บนนะคะ ตัวเด่นมาหมดนะคะ ครบแต่ว่าเจาะไม่ได้เนาะพี่น้องจ๋าก็เข้า2คู่นะคะ ยังดีเนาะ ไปลุ้นต่อนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่ 28 นะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ให้เด่น 7 นะคะ เด่น 4 นะคะ ก็ 8 อีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าแอดไม่ได้เจาะนะคะ พี่น้องจ๋าเอาไว้สำหรับเป็น สำหรับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ 7 4 นะคะ 7 นะคะก็จะมี 70 นะคะ 71 72 74 78นะคะ ส่วน4นะคะก็จะมี40 41 42 43นะคะ43มาแล้วมาอีกได้นะคะพรุ่งนี้คิดว่า4น่าจะยังมาอีกนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็48นะคะไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับนะคะ วันนี้แอดก็จะมีตัวกันเบิ้ลให้ด้วยนะคะพี่น้อง เพราะว่า ก็ กันเบิ้ลนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็กันไว้เนาะ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับ พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็รูดได้วิ่งได้นะคะ77และ44นะคะเพราะว่า ในตารางมันมีเบิ้ลนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ สูตรวัดใจนี่เดินดีมาตลอดนะคะสำหรับพี่น้องสายวิ่งสายรูดเนาะ เน้นรูดนะคะเน้นรูด7กับ4นะคะพี่น้อง7กับ4เนาะ ส่วน7นะคะแอดชอบ70นะคะ74นะคะ แล้วก็78นะคะ ส่วน4นะคะก็จะชอบไปที่40 43นะคะมาแล้วมาอีกได้เนาะ แล้วก็48นะคะ กันเบิ้ลนะคะชอบทั้ง2ตัวเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แอดในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ